หนูบอกว่าไม่ให้แข่งไปอย่าน้ำมัน
อย่าเพิ่งรีบตายถ้ายังไม่ได้ชิมเมนูนี้นะเล็ก ผัดผักบุ้งนรก
พ่อถ้าพ่ออยากเล่นน้ำลงไปในสระ
ใครยังไม่มีเมียรีบมีเมีย
อยากเล่นน้ำอยู่บนเปล
ไม่งั้นยมทูตไม่ให้ขึ้นสวรรค์ เพราะท่านยังไม่เคยตกนรก <laughs>
เอาใส่เหล้าด้วย
นะบางดูไว้นรกมันเดือดขนาดไหน รีบมีเมียซะ
ว่ากระแทกนะอุ้ยอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวกับโรคฟันผุ ถ้าไม่มีเมียก็ตัดสินใจเอาผัวไปเลยทีเดียว
พระไหวแล้ว
เหนื่อยว่ายน้ำก่อน นอนก่อนดีกว่า
มันจะขึ้นไหมไฟเนี่ย ไม่เห็นมีไฟเลยโว้ยอุตส่าห์ถ่ายเปลืองฟิล์มกู ตาย โอ้ย ฮะ ไหนไฟ ไหน เตาดับ <laughs> อย่าเพิ่งรีบตายครับเตาดับ โอ้ยลืมจ่ายค่าไฟไฟดับ ตัดไปภาพที่โฆษณาก่อนครับอายคน